เชิญครับ
ก็เลยสิเต้นบ่ได้
เสียงปรบมือดังๆให้กับพระเอกแมนจักรพันธ์ครับหมอลำขวัญใจแฟน ครับพี่น้องครับสู่สายตาพี่น้องชาวขอนแก่นครับนี่คือตัวจริงเสียงจริงครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เรียนเชิญท่านพ่อยกแม่ยกครับผมมีเงินเศร้ามีเงินร้อยมีเงิน200ครับ ควักใส่มือครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต้ย
ดิน เดือนบ่แจ้ง บ่มีแสง ที่สว่าง มืดคือทางหักอาย
สวัสดีทั้ง 15ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ในใจน้องสองบ่มี และใจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใจ จะไม่ได้ศาสตร์นี้ อายนี่ฮักแต่แท้ละอาย สาธุเด้อสาสิมามีใจ
สวดสว
หักพี่สาย
ด
เน่เด้อ น้อง ขอเสียงแฟนคลับพี่ตั้มไปแล้ว ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดีชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังหญิงคนนั้นพี่คิดถึงเขาจังคนความบางความคิดถึงคือเธอชาตินี้เจ้าก็หักอายเลย ไม่เคยแม้แต่ในความเพ้อสายตาเจ้าเคย
ได้ค่ะพี่เต้ย ได้ค่ะ
เห็นตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียว
เก๋
น้องเจ้ามองมุมใดก็ได้สักอย่างเธอบ่ตายได้สักอันแต่ก็นั้นพี่ก็บอกมีเขาคนเขายังวางใจไว้เมื่อบ่ได้ยังบ่เพียงบ่นั้นบ่ฟังใจพี่มันคือว่า
ทำอะไรให้พี่จ๋าหน่อยพันหนึ่ง ของพี่เต้ยผ่องใสอ่ะ พ่อบอกแล้วตาเรียกเลย เอาแบนรอดเดี๋ยวบอก
ไม่เคยอยู่ในทางสายตานานมาเจ็บนี้คืออาย
ได้ได้ได้ ได้ค่ะพี่เต้ยเดี๋ยวหนูทำให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
จากเจากสิ่งใด จนถึงวันตายเพื่อกันนะเธอ ก็ให้อายใจ หาใหม่หาคนอื่นเด้ ไม่เลยอายบ่เคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ ขอเก็บไว้ที่สุดในใจว่ามันใจเป็นหนึ่งถึงในชาติว่ามีแน่นอนชาติก่อนชาติไม่มีจริงคิดว่าลบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่จะให้คนอย่างปฏิความเจ็บจะดีความช้ำอย่านำมา ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตาเธอเลื่อนมามองหักอายหมายปองเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทวา ภาวนาคอยเราได้เจอสายเน ขอให้อายและเธอฮักกันเด้อฮักกันชั่วฟ้า บ่ลาย ลืมบ่ได้ใจมันคำลวง มากมายยิ่งนะ ฮักอายฮักแต่เจ้าเลยนายบ่ลืมได้เลย เธอจนถึงวันนั้นยิ่งอยากฮักเจ้าบ่นายสักนิดนั้นไปบ่ได้หามองสมนคอยพี่สมหวังแสนไหมคอยฮักสมหวังแสนไหม ที่สุดในใจ บอกไหม มาเด้อ เมียเขาเมียเขาลุกฮักเมียเขาต่อเลยครับผม ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ ขอบคุณ แฟนคลับหน้าเวทีทุกคนโดยเฉพาะแฟนคลับของพี่ตั้มกับน้องเก๋ แล้วมายืนใกล้คอย เจ้ามันรอก็ใคร มันนี่เขาว่าได้ท่าแป้ง เป็นดาราโลดเลย
ค่ะพี่เต้ย
ลงหากำอ่อนหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปากจิตปากใจ ปากจนเมานัวคิดอยากเปิดตัวคือสิบ่ทัน สาวมีผัวเธอบังนุ่นไร ว่าสวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขา
เพลงย่อย
จนสั่นเมื่อเจอกัน สงสายตา
เพลงย่อย มีเพลงย่อยถึงพันไหม
อยากเข้าไปหา ย่านคนข้างอาว่าเฮามันสัวย่านถือลูกปืนของผู้เป็นหัวบอกกล้าเฮ็ดสัวคือคิดเอาไว้ หากกล้าบอกได้แต่เก็บขาเอาไว้ภายในกฎหมายบางข้อบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่มี หลอกนา หลงหักเมียเขา ขันบอกพยานคนใด จำต้องกินกินก่อนความเหงา บัดยามคิดพอ คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปกอดได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นเหี่ยว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกหาการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิขันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยเจ้าให้สร้างน้องเป็นแม่ห่างอายกล้าสิเอา เรื่องกันอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม่นเจ้าเคยมีผัว เฮ้เฮ้เฮ้ หลงหักผัวเขา ขันบอกพยานคนได้ยินแม่นบ่ จำต้องกินกินก่อนความเหงา บัดยามคิดออดคิดไปในใจ ยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปกอดได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นเหี่ยว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิขันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยเจ้าให้สร้างน้องเป็นไม่ห่างอายกล้าสิเอา เรื่องกันอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม่นเจ้า เคย ผัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง62 16 13ท่านนะคะ พี่เต้ยตอนนี้หาเลขมาลัยบ่ได้
สวดๆครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ รางวัลนำใจ รอยยิ้มเสียงปรบมือ ถ้าบอกแปลกนี่
ว่า
พี่ตั้ม
ครับ
อันไฟขึ้นมาจังไหนจังนางลุ่งมันนี่
ธรรมดาเขาเห็นหน้าพระเอก
ฮะ
นางเอกเกี่ยวเขายังไม่เคยเห็นมันเลย
ไล่เนี่ย
ตัวจริงๆ
ถือไว้เนี่ย
อัน
ถือไว้เนี่ย
เอาไป
ข้างหน้าส่วนมากจะเป็นเครือของลำซิ่ง
แม่
เห็นไหมครับ
น้ำสิง
โอ้สงสัยแม่นจักรพันธ์สิริน้ำใส่น้ำสกุลน้ำพ่อมดดีเลย
พอรับลูกศิษย์เดี๋ยวพ่อครับ
พ่อเอาลูกศิษย์อีกว่าผมสีเศร้าเป็น
เอาสิไปพ่อต้องรับลูกศิษย์หรอกพ่อไปเป็นพระเอกแทนเรา ปีหน้าเราไปเป็น นั่น
<laughs> ครับ ดีใจครับวันนี้ดีใจครับพี่ไส้นะครับ แล้วก็น้องเก๋นะครับ ที่ประสบผลสำเร็จนะครับตั้งที่ตะกี้เคยร่วมงานกันตั้งแต่โควิดนะครับเพชร กุ้มปิด นะครับเพชรกุ้มปิดกับมีพี่ไส้พี่ตั้มกับน้องเก๋นี่แหละซอยอยู่ backup ด้านหลังโดยเฉพาะอาจารย์นักดนตรีทีมงาน
นี่
ทศพลเศร้าเนาะ
ทศพรทศพร
ทศพรเศร้าขอบคุณคุณแม่ทีมงานนะครับผมทุกคนนะครับเฮ็ดให้แม่นมีมือนี้ก็ย้อนมาทีมงานเบื้องหลังก็ย้อนมา
แม่
พี่ตั้มกับน้องเก๋นี่แหละครับ
พี่นาได้เครื่องไป
ฮะ
เอาเครื่องเสียงก่อนไปออดิชั่นป่ะ
เอาปิดละ
น้ำมูแบบ
ย่องเนี่ยมันนี่สมมติเสียงดีแต่มันนี่ลองตั้งนี่หนหาทุ่มก็ได้ได้กันจัง มันซ่อนทีมงานนะครับสุดยอดมากมันยังเอ๊ะมาดิ
เห็นมาแลกเงิน
โอ้ มันเป็นเสียเงินมาให้ที่มาขึ้นมาแลกเงินมานะ ก็ไม่มีอย่างไรครับวันนี้
ขอบคุณครับ
ดีใจครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองบ้านหลังนี้อยู่เย็นเป็นสุขมีแต่เงินมีแต่ทองหลั่งไหลเข้ามาเด้อนะครับผมทีมงานครับให้มีงานหลายๆอย่าให้ได้พักมีทั้งเศร้าทั้งแรงรวมทั้ง หน้าเวทีนี่ทุกๆทีมงานหลาย
แมน
ทีมงาน
ครับ
เนาะก็ขอให้มีงานเยอะๆนะครับผมมีงานเต็มแล้วครับอย่าลืมหมอลำใหญ่น้ำเด้อขวัญใจแฟนฝากด้วยนะครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณใจนะครับเสียงปรบมือกับพี่แม่จักรพันธ์ครับมาลองหัวใจแฟนครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทีมงานด้วยครับผม
ขออนุญาตน้องเต้กับน้องเปียวอีกหนึ่งศิลปินนะครับศิลปินสาวนะครับตอนนี้นะครับได้นะครับไปเฮ็ดธุรกิจเป็นเจ้าของเปิดมาต้อนรับน้องลูกก๊อฟอุทุมพรเรียนเชิญครับ
อ่าแล้วไม่ได้ให้ซ้ำ โอ้ยพี่เต้ยเลยไม่ได้เอาให้เลยอ่ะ
โอเคครับ ลูกกอล์ฟอุทุมพรสองผลงานเพลง ต้อนรับนะครับมือกลองน้องจึ๊กนะครับโอ้ยคนใจฟงครับ
มีคนเบิ่งว่าหาคนบ่
สมาคมรักครอบครัวนะครับวันนี้ครับมือกลองคน
เป็นร้อย
นี่
ที่3ของเรานะครับ
เอา
เต้ยโอนให้
เพิ่งมาเพราะว่าเพิ่งไปส่งใครไม่รู้ครับ
จริงเหรอ ทำไม่ทัน ขอบคุณพี่เต้ยผ่องใสนะครับ
จำหนาได้เพราะนั่นนะมือกลองมัน
1,000 บอก
เพลงไหนก็ได้
ขอบคุณพี่เต้ยผ่อง
ดีเด้อ
เพลงไหนก็ได้ร้องให้เอี่ยแต่เอี่ยของแม่ห้างหน่อยก็จอย
ใสนะครับ อยู่งานน้องเก๋
เอามีประโยชน์จังวะ
ขอบคุณพี่เต้ยผ่องใสนะครับ
มันไม่ได้ร้องโดนแล้วเด้
ขึ้นบ้านไหม
กระซัง
นี่บ้านไหมน้องเก๋พี่ตั้ม
หาไม่ห้างน้อยครับอาจารย์ครับ
อย่าเป่าหนี้ได้อยู่เป็นหมูกัน โอ้ก็ได้มือกลองจะติมาสักเถอะ
สวัสดีทุกคนนะครับแฟนคลับทุกคนครับผมวันนี้อยู่งาน จำน้องเก๋ได้ไหม
เลยที่เราเอ่ยไม่คนสนใจ
พี่เต้ยกันนี่พี่เต้ยกันอยู่นี่พี่เต้ยกันอยู่นี่
และไม่ไหว
พี่เต้ยสวัสดีค่ะพี่เต้ยสวัสดีค่ะพี่เต้ยสวัสดีค่ะ
เป็นหน้าหันหน่อยประกอบไอ้ซอยกลอยกลางก็เลยอกหักเสี น้องบอกกล่าวไว้ใจในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงได้จำลง
พี่เต้ย
อันนี้ไลฟ์สด
สงสารตัวเองเกิดมาจะเท
พี่เต้ยกับจุนี่
แต่ว่าจริงมาจริง
สวัสดีค่ะ
หน้าตาน้องมาเห็นงานถูกของเองเพราะเป็นแม่ห้างงานพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำคำแม่ห้างจังคอยจึงได้แต่งอยได้วัน โอ้นางที่ไอมาจะตานแม่นมันละกี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่ห้างนั้นบ่ได้เป็นน้องเหี่ยวแม่ไอบ่เสียวกันตาน้อยที่ไอมาจะจอยไปทำไว้สิ่งตายายไอตรงแม่ห้างให้ตกข้างว่าเงือกครับและคำเอ่ยประวัตินางเคยพอเคยผ่าน จริงใจประกันจริงใจให้รอบอกสินอเงาอย่านำอย่าทำสมนะเปิดเผยก็เลยเนื้อชนิดแก่เสือเว้ากันกันขาดประสบการณ์น้องกับจิตลอนทุกตอนทุกการที่บอกขั้นตอนวิธีกอดเปิดดอกไม้อยากลองอย่าตุ้นอย่ารอก็ขอมาเป็นผู้แซ่ไอ้ขอกับน้องนี่นะเพื่อว่าตอนน้องมีตัวคนเดียวพอดีว่าห้างมาเหี่ยวมาเล่นมาเตียวกันตากันมาแม่ขอบคุณมาเล่นมาสู้จริงกัน เอ๊ะ อันแม่ห่างวันนั้นละพานโลกมาโดนนับคนที่เป็นโสดมาไล่ไปของเกี่ยวเดียวมี วันนั้นละมาขอแฟนมาละมุนหลอกในห้องแต่ถ้าเป็นยับปัญหาก็พอแค่นั้นกันแล้ว ไอ้มาแนวกับแม่ห่าง นา เอ๊ะ มาได้ลองดู อยากลองอย่าดุอย่ารอก็ขอมาเป็นผู้ซักให้ขอกับน้องในน้องเพราะว่าตอนน้องในตัวคนเดียวปกติว่าห้างไม่เที่ยวมาเล่นมาเตียวกันตากันมาแม่ขอบคุณมาเล่นมาสู้กินกัน
สวัสดีพี่หมูครับ โอ้ยลอยอยู่บ่
โอ้นางอันแม่ว่านั่นละพานโลกมาโดนน้ำคนที่เป็นโสดมาไล่ไปของเดียวระเดียวมีบ้างนางเดือดพังมาบอกแฟนว่าละมูรู้ต่ออันเดียวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาเหรอ
กันได้ออกจากตั้งแต่ยับปัญหากับพ่อแค่นั้นสันแล้วไอ้มาแนวกับแม่ห่าง เถิดนา เอ๊ะ บอกพิเศษกับแม่ห่างสุขุสุขนนะคะ เพราะว่าสิแม่ห่างน้อยแม่ห่างไง แค่เดียวก็ได้ดี
คือดวงหน่อยสิลูก เนี่ยลองหลายประเทศหมอลำซิ่งหลายหลายมีแต่
นั่นแล้วของคุณแม่แล้ว
เจอกันครับพี่จ๋า
เอา เดี๋ยวของเรามาเราไม่มีแนวใส่นี่นะ
คุณแม่ว่าอันที่ลา
เอา
พอไปขอคุณแม่คุณแม่ขอเกิบจักครูแน่หนูใส่เกิบมาบ่ถึงงาน
ขอพักไล่เพียงสำนีเนาะ พักไล่ก่อนครับพี่น้อง
โอ้
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณพี่เต้ยรางวัลน้ำใจ
ใส่ส้นสูงมากลงให้หน้าเนาะ
บ่ เขากับการกินเหล้าปานใดแมันบ่
ขอว่างอะไรก่อน
มันบ่พร้อมจอยนะ
เออ